มาแล้วมาแล้วเราก็มาเจอกันแล้ว แจ่มจังปัง กูสนใจ ตอนนี้เราจะโชว์ดาร์กพี่รถนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือยูทูบเบอร์ป้ายแดงเด้อค่ะมื้อนี้เฮาสิไปเที่ยวไสกันพี่รถหยุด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 เบิ่งไก่เด้อค่ะ นี่คือพี่รถค่ะ คนเก่าคนเดิมค่ะพี่รถ
ค่ะ
เพิ่นเป็นไก่เพิ่นเป็นไก่ ส่วนเป็นไก่น่ะบ่ต้องเว้าถึง รุ่นนี้บ่มี เพราะว่า <laughs> เขาบ่เอาเด้อค่ะเฮามาเดินเขากัน ซื้อเขาอีหยังก่อพี่รถ
ข่าวสดท็อปเป็น
เขาสดท็อปเปิ้ลครั้งแรกของข่อยเป็นการเปิดบริสุทธิ์ของเพชรเด้อค่ะเด้อ ว่าสิเป็นจังไดขึ้นมาหอดแค่ตีนค่ะ เกิดอะไรขึ้นหอบแหกๆแหละเขาทางไหนเขาทางนี้ดิค่ะ
เพราะว่าเราจะไปหาที่ลับ
เอาเหรอ นี่ทางเขาพาไปหาที่ลับ
ไม่มันก็จะมีทางนู้นนั่นแหละ แต่ว่าเราจะ
อ๋อทางโน้นก็มีโอ้ทางพุ่นก็ขึ้นได้
คือมันมีลัดในหลายทาง
นี่คือบ้านคนนะคะ นี่คือเขาสด
เขาบอกว่า landscape อันนี้เป็น
เป็นที่
ของมิลท้านะคะ
ของตำรวจ
ไม่ใช่
เอ้ยทหาร
ทหาร
ของทหารนะคะ
ระวังเหยียบกับระเบิด
อุ้ยมีการระวังเหยียบกับระเบิดข่อยแล้วสิโดนกอนโมแล้วค่ะ นี่คือถาม นี่ล่ะค่ะชีวิตวันหยุดของ เมียฝรั่งนอร์เวย์นะคะเป็นจังไดว่างานเครียดให้ผัวน้อยใจผัวผัวบ่ขับรถมาส่งนะคะอยากฝึกขับรถ เขาก็สิมาส่งอยู่ แต่ว่าเขาก็ฟิตกะฟัดจังสินะ เขาว่า แค่ตั้ง30 นาทีนะครับมา เขาเว่าแค่นั้นล่ะค่ะอีนี่ไม่สนใจค่ะจับกระเป๋าแล่นขึ้นรถไฟเลยค่ะมาเจอพี่รถพอมาถึงแล้วเราก็สดชื่นให้ธรรมชาติบำบัดเด้อค่ะเด้อ พุ่นนะพุ่นนะไปเข้าห้องน้ำค่ะไปรดน้ำต้นไม้ อ้อบ่
ที่จริงทางตรงๆตรงนั้นเป็นหินมันก็สิมี เดี๋ยวจะซี่บอก
ที่ตรงนี้มีเธอเพียงข้างกันและกันพะ มีน้ำตกบ่ฉี่ใช่ไหมคุณไกด์ขา
นะคะ ก็นี่ไปทางนั้นก็ได้
ตัวนี้ทาง
แต่นี่เราจะไปนี่คือ S
ไปทางลึกลับ
มันก็จะมีหลาย
ไซส์ S แม่นบ่
เราจะไปเซินเดอร์เขาสดท็อปเป็น อีก 1 กิโล
เซนเดอร์ อีก1 กิโลใช่ไหมคะ
ค่ะ
1 กิโลแค่นั้น จัดไปค่ะ
เราจะเริ่มขึ้นละ
อันที่ได้กำลัง
เราต้องดูป้ายสีฟ้า
อยากต้นสวย
ถ้าคนยังไม่เคยมาให้ดูป้ายสีฟ้าที่เขาขีดตามต้นไม้
ไปสีฟ้านะคะ สีฟ้าคือ มันจะไม่มีน้ำถ้าสีแดง
กันบอกค่ะ
น้ำจะแตกนะคะ อาการของเราก็เริ่มแรก ไกด์ของเราก็สู้ตายค่ะ เพราะว่าชีเป็นหญิงเหล็กแห่งปี เสียงหอบเนี่ยว่ามันหอบยังได้ค่ะ หอบฟาง มีแต่กล้องเต็มหลังเด้อกะเสบียง บ่มีจอยมีแต่แจวแจว
มีข้าวเหนียวกับปลานึ่งปลา
โอ้
แล้วมีของหวาน
เกือบไม่กินข้าวนะเนี่ยค่ะ
ถั่วดำ ถั่วดำถั่วดำข้าวเหนียวถั่วดำ
ป๊าดเดี๋ยวลืมเอาสอนมา
เป็นอะ พี่เอามาอยู่สองคัน
โอ้ย เยี่ยมมาก
เป็นอาหารจากวัดที่น้องเอ็มเขา ไปทำบุญ
โอ้
ให้คุณยาย
เราเลยได้ส่วนบุญ
ได้ผลบุญ ค่ะ
เยี่ยมมาก
โอ้ยเริ่มเหนื่อยละ
แสดงว่าคอนเซปต์ getting rich วันนี้เราจะเดินด้วย
รวยแน่นอน
ของฟรี
รวยแน่นอนของฟรี
<laughs> รวยแน่นอน
วันนี้นะ
ทางขึ้น
ทั้งรวยแล้วก็ได้สุขภาพ
แล้วก็สุขใจ
สุขใจสูดเข้าไปเรื่องอาหารอากาศ
<laughs> ปอดบ้องเย็นอีหลีเย็นอีหลีเย็นจะเยือกแน่ลมแรงนะคะ
มันก็มีแดดอยู่
เอาได้บ่คะ เขาแลนๆพึกพักพึกพักเห็นวัยรุ่นก็มาขึ้นเขาค่ะ คนแก่ก็มาขึ้นเขา
เด็กด้วย มันก็จะมีป้ายบอกเอสส่วนดักเขาสดทบเป็นหนึ่ง
เอส เราตามเอส
ทีนี้ก็จะมีหินอย่างเดียวนะ มีแต่หิน
สภาพค่ะสภาพ ช่วงเจินเทิน ฮู้ เมื่อยเมื่อย
เมื่อยละ
ร้อนแล้วครับ
เมื่อยละ
มันไม่ใช่ร้อนเพราะไวทองนะคะ แต่มันร้อนเพราะความสั่นเจินเทิน เบิ่งค่ะ
ร้อน ถอดเสื้อ
มีเลย
คนบางคนจะใส่ตัวมาบุก
โอ้
มันขึ้นอย่างเดียวใช่ไหม
เออ
ได้กำลังไหม
โอ้สุดยอดเลยค่ะ ไม่เสียแรงที่ไม่ไปวิ่ง พุทธแบงค่ะ ขาเริ่มมอนแล้วค่ะ นี่คือกองหิน
มันยังไม่หมดนะ
หินนี่ลีเหรอ สงสัยต้องเบรกแล้วอ่ะ เป็นอะไรคะ จะเสียนตัวคนหรือเปล่า นี่คือการเบรก ลืมฝนค่ะ ขึ้นมาได้พระท่านเคิงเครื่องระบอกค่ะไก่คะ ช่วยท่านได้
ใกล้ๆจะถึงแล้วแหละเพราะว่า มัน2 กิโลอันนี้เข้าไป1 กิโลกว่าแล้ว
บ่ สิแตกบ่เนาะ มีแห้งกักเยอะเย้ยขนาดเลย เขาโฆษณาอะไรนะสิแป๊บสี่นะ
อือฮึ
เอาบ่คะ
ไม่ค่ะ
มีแก้วบ่
ไม่เอาค่ะ
บ่เอาค่ะเพิ่มน้ำตาลมัน โคชชิ่งเราอย่างแรงอะ เด็กหน่อยก็แรงผู้เฒ่าก็ข้านนะคะ ไปต่อค่ะ ไปค่ะไกด์
ใช่ค่ะ
เราจะไม่หยุดเราจะหยุดตรงที่ปลายเหว
เราจะไม่หยุดจนกว่าจะถึงถบเป็น ยอดเขาเพื่อไปกินข้าวที่นู่น
บ่แม่น
ฮะ
สโลแกนมื้อนี้คือเราจะหยุดและหยุดอยู่ที่ปลายเหว เหวเด้อค่ะเพราะตอนนี้ก็หินก็หลายหิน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 ทั้งนั้น ตามติดชีวิตเขา เดี๋ยว
ไอ้นี่มันขาหัก
เอ้า หมายถึงอะไร
ไอ้นี่มันขาหักคือเราแต่ว่าอยากนั่งรถเล่นไง
อ๋อ
ฮะ
ลูกไก่นี่รอดตายอยู่ค่ะ สู้ตายค่ะ แม่ไก่จะเป็นยังไง
ไก่จะตายแล้ว
แม่ไก่สู้ตายค่ะ แม่ไก่ไม่ต้องห่วง ห่วงแต่ลูกไก่อย่างเดียว ไปทางไหนล่ะค่ะ
ไปเลยค่ะ
ต่อเลยค่ะ ตรงจนเทิน จนเอียดเลียด
ตรงไหนหินเรียบๆก็ตรงนั้นแหละ
ตรงได้เหลี่ยมขึ้นทางนั้นเพิ่นว่า นี่ดิ
ไม่ใช่ ตรงนี้
เหลี่ยมพี่บ่
มาที่รถพามา
ปาด My God how can you do that? ใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาเนี่ยเหมือนบ่นี่ ดีนะ อากาศดี ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้เขาจะสูงสันเพิ่นว่า บ่สนใจซื้อเด้อค่ะ Oh my God สั่นเจินเทิน เบิ่งวิวค่ะ บ่เป็นหยังตดก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เพราะว่า ไก่พี่เลี้ยงอยู่ข้างหลังค่ะ แล้วสิสูดอากาศ <laughs> ไปก่อนคนอื่นอยู่ค่ะ
โอ้ยคนหลายให้
เออ วิววิววิว วิว100 ล้าน
โอ้ยนี่คือรถเปียกมากเลย
บ่ เหงื่อออกชัดๆเหงื่อออกสาดๆเลยค่ะ ข้างเทิงสิมีทีบ่คะ
ฮะ ถ่ายมาจากตรงนู้นสวย
บ่ เป็นซุ้มไว้
ยืนตรงนี้
วิวาเลยเหรอคะ
ยืนตรงนี้แล้วคนยืนตรงนั้นสวย
เอาบ่
นะถ้าหนูถ่ายตรงนี้ มันจะสวย เห็นไหม
อยู่หลักล้าน มีที่พักเหรอคะมีที่พักค่ะ ที่ตรงนี้
ถ่ายท่าปีนหน่อย
ฮะ จัดไป
สุดท้ายค่ะ
<laughs>
เย้
โอ้ my god เสียวนิดนึงค่ะ
Ja, men det var jo fint at du fant ut av det, da.
เสียวขนาดเลยค่ะ เป็นหินก้อนเดียวขาสั่นแต่ เบิ่งว่าสั่นขนาดใดค่ะ มือก็ยังสั่นเด้อ สิลองใส่ ในที่สุดก็ถึงจุดหมายค่ะ โอ้ ลมเย็นสบายเด้อค่ะ ผู้คนก็สินั่ง เรียรายนะคะ ลมเย็นสดชื่นขนาดค่ะ ลมจะเย็นสดชื่นมาก เสียแรงที่ ไม่ขึ้นมาเลยค่ะ
อากาศเย็น
สดชื่นค่ะ
เนี่ยก็จะปีนหน้าผาก็ปีน
เอ้ยปีนนำบ่ได้เด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งวิว
ผมมันจะมีวิธีปีน เดี๋ยวเราไปกินข้าวเราไปกินข้างใน
วิวหลักล้าน วิวออสโลเป็น
นี่ไงตรงรถไฟที่เราขึ้นมา เห็นไหม
ล่าง
เดี๋ยวนะตรงไหนวะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น นี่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 
ออสโลแม่นบ่น่ะ
นี่นี่นี่ตรงรถไฟที่เราขึ้นมา ตรงบ้านหลังไหนไหมตรงเป็นบ้านเหลืองๆหนึ่งสองสามเรียงยาวใช่ไหม นั่นแหละตรงที่มีรถคันหนึ่งจอดอยู่ตรงถนนอ่ะ
อ๋อ เอาละค่ะในที่สุดก็มาฮอดแล้วคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่เด้อค่ะเด้อ
คือเร็วแท้
เอาเดี๋ยวคิวต่อไปก็สิเป็นฉากชับชับชับคือหยังคะฮู้บ่คะก็คือ เคล็ดลับความรวยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่โรด
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณไกด์วันนี้นะคะที่พาเรามา เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ลมแรง
ลมมันโชยมาแห้งขนาดนี้
อากาศบริสุทธิ์ค่ะ อากาศบริสุทธิ์มาก
สุดจนว่าจะหยุดเราไม่อยู่นะคะ มันสิปิวตกเนี่ยเบิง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  ว่าชันขนาดไหน ความเสียวก็มาเยือนนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา ความเสียวคู่กับเรา
ใครอยากได้อากาศบริสุทธิ์ต้องมาขึ้นเขาโซนนะคะ
ติดต่อพี่รถได้
เดี๋ยวจะพามา
ฝึกร่างกายให้แข็งแรงต้องดีเลยค่ะ สู้ตายสู้ตาย โอ้ย ต้องขอบคุณพี่โรดด้วยค่ะ วิวสุดยอดเลยค่ะ
นะ อันวิดีโอตัวนี้ แล้วกล้องทำไงวะเนี่ย
เลื่อน
เลื่อนดิ